นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องดวงใจใต้แสงจันทร์ ตอนที่ 8 เผชิญหน้าสงครามปีศาจ แสงอรุณสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างกระจกหลากสี ที่ประดับตกแต่งอย่างงดงามเข้ามาในห้องนอนของพิมพ์ชนก เธอเปิดม่านออกก็พบกับทัศนียภาพอันงดงามของสวนที่อยู่ด้านนอกของตำหนัก พิมพ์ชนกออกจากห้องนอนเดินทอดน่องชมบรรยากาศยามเช้าในสวนดอกไม้ เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ และใช้สมาธิในการครุ่นคิด หาทางแก้ไขปริศนาในสมุดบันทึก และความคิดของเธอก็สะดุดลง เมื่อเจ้าชายส่งเสียงเรียก เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่หรือ เจ้าชายถาม ฉันกำลังคิดถึงเรื่องราวในสมุดบันทึกในห้องบันทึกค่ะ พิมพ์ชนกตอบแล้วหยุดกึกไว้พักหนึ่ง เพราะนึกขึ้นได้ว่าตัวเองแอบลอบเข้าไปในห้องบันทึก โดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าชายพอจะมีเวลาให้ฉันไหมคะ ฉันอยากจะปรึกษาอะไรบางอย่าง เจ้าชายทำหน้างง มองสบตาเธอแล้วพยักหน้า ได้สิ เจ้าจงบอกข้ามาเถอะ พิมพ์ชนกจูงมือเจ้าชาย เดินไปนั่งม้านั่ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องบันทึกจันทราให้เจ้าชายเวหาฟังอย่างละเอียด รวมถึงเรื่องที่เธอได้ขอร้องให้สมุดบันทึกช่วยเหลือด้วย เจ้าชายเวหาฟังอย่างตั้งใจ ข้าได้ยินแม่นมมณีเล่าให้ฟังถึงพลังวิเศษของสมุดนั่น เวลาที่เสด็จพ่อทรงมีปัญหาใดๆก็ตาม ท่านจะเข้าไปในห้องบันทึกนั่น และเล่าทุกอย่างให้สมุดฟัง สมุดจะบันทึกและแก้ไขปริศนาให้ทุกอย่างให้เสด็จพ่อทุกครั้งไป เจ้าชายกล่าว ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูที่ห้องสมุดอีกครั้งได้ไหมคะ พิมพ์ชนกเสนอ เจ้าชายเวหาพยักหน้า ทั้งสองเดินไปยังห้องสมุดที่ซ่อนอยู่ เดินผ่านทางเดินที่ซับซ้อน คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมา จนมาถึงห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือขนาดใหญ่ เจ้าชายเปิดประตูห้องบันทึกและเดินเข้าไปข้างใน พิมพ์ชนกเดินไปยังโต๊ะทำงานและเปิดสมุดบันทึกขึ้นมาอีกครั้ง เธอเริ่มพลิกอ่านหน้าต่างๆอย่างตั้งใจเพื่อหาคำตอบ เกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่ถูกทำลายไป ที่ทำให้ปีศาจสามารถเข้ามาในวังได้ เจ้ากำลังหาอะไรอยู่หรือเจ้าชายถาม ฉันกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่บรรพบุรุษจันทราสร้างขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจเข้ามาค่ะ พิมพ์ชนกตอบ ฉันคิดว่าสิ่งก่อสร้างนั่นอาจจะถูกทำลายไปแล้ว ถ้าเราหาสิ่งก่อสร้างนั้นเจอ เราอาจจะสามารถซ่อมแซมมันให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ทั้งสองใช้เวลาอยู่พักใหญ่ในการค้นหาข้อมูลในสมุดบันทึก พิมพ์ชนกรวบรวมสมาธิและตั้งใจแน่วแน่ พูดออกมาเบาๆกับสมุด ด้วยพลังวิเศษแห่งสมุดจงบอกข้าเถิด ว่าสิ่งก่อสร้างนั้นอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นเองก็ปรากฏแสงสีขาวสว่างวาบขึ้น แล้วสมุดก็เปิดหน้ากระดาษเองจนไปหยุดอยู่ที่สมุดหน้าหนึ่ง พิมพ์ชนกสังเกตเห็นภาพวาดหนึ่งภาพที่อยู่เกือบหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก ภาพวาดนั้นเป็นภาพของวังจันทราที่ล้อมรอบด้วยกำแพงเวทมนต์และมีสัญลักษณ์ประหลาดอยู่ตรงกลาง พิมพ์ชนกชี้ไปที่ภาพวาด ฉันเคยเห็นสัญลักษณ์นี้มาก่อน อันนี้หมายถึงอะไรเจ้าคะ เจ้าชายเวหามองตามไปที่ภาพที่พิมพ์ชนกชี้ไป คล้ายกับว่าเจ้าชายเองก็คุ้นเคยกับสัญลักษณ์นี้ดีมันเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์เป็นตัวแทนของโลกแห่งจันทราเป็นสัญลักษณ์ที่มีเวทมนต์โบราณที่สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของวังจันทราโดยเฉพาะกำกับอยู่ในนั้นแล้วสัญลักษณ์นี้จะมีอยู่ที่ไหนบ้างคะประตูวังทั้งสี่ทิศแค่นั้นอ๋อยังมีอีกที่หนึ่งที่ดาบของข้าไงพอเจ้าชายพูดจบทั้งคู่ก็มองหน้ากันเหมือนกำลังจะเจอกุญแจไขปริศนาทั้งสองต่างพากันตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งนี้พวกเขาเชื่อว่าปริศนานี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การค้นพบสิ่งก่อสร้างที่หายไปและช่วยให้พวกเขาสามารถปกป้องวังจันทราได้เมื่อเจ้าชายเวหาและพิมพ์ชนกค้นพบสัญลักษณ์ลึกลับในสมุดบันทึกพวกเขาก็รีบนำความไปทูลพระราชาทันทีเมื่อพระราชาทราบเรื่องราวก็ทรงเรียกทหารองครักษ์ที่ไว้ใจได้มาร่วมกันประชุมในห้องโถงขนาดใหญ่บรรยากาศภายในห้องโถงเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดท่านทั้งหลายจงฟังให้ดีสัญลักษณ์ที่เจ้าชายและพระนางพิมพ์ได้ค้นพบนี้เป็นกุญแจสำคัญที่อาจนำไปสู่การค้นพบสิ่งที่ขาดหายไปและอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ปีศาจเข้ามาในวังจันทราของเราได้ข้ามีคำสั่งให้องครักษ์ทั้งสี่ไปตรวจสอบประตูวังทั้งสี่ทิศให้สังเกตดูสัญลักษณ์จันทราที่แปะไว้ที่ขื่อประตูแต่ละบานให้ดีว่ามีร่องรอยของความเสียหายหรือความผิดปกติใดๆหรือไม่สัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงกับสิ่งก่อสร้างที่หายไปก็เป็นได้พระอาทิตย์สาดแสงอันอ่อนล้าลงมาบนผืนดินราวกับกำลังพยายามส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดที่แผ่คลุมไปทั่วอาณาจักรมนต์ดำของปีศาจได้ทำให้อากาศดูหม่นหมองและน่าอึดอัดใจยิ่งนักเจ้าชายเวหาแบ่งทหารองครักษ์ออกเป็น4กลุ่มกลุ่มละ3คนหัวหน้าองครักษ์1และผู้ช่วยอีก2โดยมีเจ้าชายเวหาและพิมพ์ชนกไปพร้อมกับหนึ่งในกลุ่มนั้นทหารองครักษ์ทั้ง4คนจะทำหน้าที่ตรวจสอบประตูเมืองทั้ง4ทิศอย่างละเอียดกลางวันเป็นเวลาที่ปลอดภัยที่สุดในการปฏิบัติภารกิจปีศาจมักจะหลบซ่อนตัวในที่มืดแต่เราต้องระวังตัวให้ดีทุกคนพยักหน้ารับคำสั่งจากนั้นก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติภารกิจทันทีฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเจ้าคิดว่าอย่างไรเจ้าชายเวหาถามข้าคิดว่าสัญลักษณ์จันทราที่ประตูใดประตูหนึ่งอาจจะไม่มีอยู่จริงเจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้าชายเวหาถามพร้อมขมวดคิ้วเข้มด้วยความสงสัยฉันกำลังคิดว่าอาจจะมีบุคคลลักลอบเปลี่ยนเอาของจริงไปแล้วเอาของปลอมมาใส่ไว้แทนเพื่อตบตาเราเจ้าค่ะแล้วเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเจ้าชายถามพลางมองสบตาพิมพ์ชนกแต่แล้วเธอก็ทำท่าเหมือนคิดอะไรออกเดี๋ยวนะคะเจ้าชายเคยบอกว่าสัญลักษณ์จันทรานั้นมีติดอยู่ที่ประตูวังทั้งสี่ทิศและอีกที่หนึ่งคือที่ดาบของท่านเจ้าชายใช่ไหมคะเจ้าชายรีบยกดาบวิเศษคู่ใจขึ้นมาพิจารณาดูดาบเล่มนี้มีสัญลักษณ์จันทราประดับอยู่ที่ด้ามซึ่งลักษณะมันเหมือนกับที่ประตูวังทั้งสี่ทิศไม่ผิดเพี้ยนเลยเจ้าชายกล่าวอย่างพินิจพิจารณาถ้างั้นเราลองพิสูจน์ดูไหมเจ้าคะเจ้าชายลองไปเทียบดูทีละประตูเลยค่ะเผื่อเห็นจุดแตกต่างเจ้าชายเริ่มต้นการทดลองโดยนำสัญลักษณ์จันทราที่ด้ามของดาบไปเทียบกับที่สัญลักษณ์จันทราที่อยู่บนขื่อประตูทั้งสี่ทิศเมื่อปลายดาบวิเศษเข้าใกล้กับสัญลักษณ์จันทราที่ประตูก็เกิดเสียงดังกริ้งเล็กๆพร้อมกับแสงสีเงินวาบเจิดจ้าราวกับดวงดาวพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปราวกับละอองฝุ่นแสงนั้นงดงามราวกับหยาดน้ำค้างที่กระทบกับแสงอาทิตย์ยามเช้า เจ้าชายรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากแสงนั้นทำให้รับรู้ได้ว่าทั้งสองสิ่งมีความเชื่อมโยงกันตราสัญลักษณ์จันทราที่ประตูทิศเหนือนี้เป็นของแท้แน่นอนเจ้าชายจึงใช้วิธีนี้ทดสอบกับตราจันทราที่ประตูทิศที่เหลือคือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเป็นทิศสุดท้ายแต่เมื่อพวกเขามาถึงประตูทางทิศตะวันตกและได้ทำวิธีเดียวกันดาบกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆกับตราจันทราที่ขื่อประตูวังทางทิศตะวันตกเลยนี่มันแปลกมากเจ้าชายเวหากล่าวฉันว่าสัญลักษณ์จันทราที่ประตูทิศตะวันตกน่าจะถูกสับเปลี่ยนนะคะเจ้าชายของจริงน่าจะถูกขโมยไปแล้วพิมพ์ชนกกล่าวอย่างมั่นใจเราต้องรีบไปแจ้งให้เสด็จพ่อทรงทราบและต้องรีบหาด้วยว่าตราจันทราของจริงอยู่ที่ไหนจากนั้นเจ้าชายได้รับสั่งให้แม่ทัพนายกองจัดเตรียมกองกำลังทหารใหญ่ให้ตรึงพื้นที่อยู่ณบริเวณประตูวังทางทิศตะวันตกนี้หากเกิดเหตุร้ายใดๆให้รีบส่งข่าวในวังทราบทันทีถ้าได้ตราจันทราตัวจริงแล้วเจ้าชายจะรีบเอามาประทับคืนด้วยพระองค์เองเมื่อเจ้าชายเวหาและพิมพ์ชนกกลับถึงวังพวกเขาก็รีบตรงไปยังห้องบันทึกทันทีด้วยความสงสัยยังคงวนเวียนอยู่ในใจพวกเขาสมุดบันทึกจันทราข้าขอความช่วยเหลือพิมพ์ชนกเอ่ยเสียงแผ่วเบาขณะที่ใช้มือลูบไล้หน้าปกสมุดทันใดนั้นเองตัวอักษรสีทองก็ปรากฏขึ้นบนหน้ากระดาษเปล่าเป็นคำตอบที่พวกเขากำลังตามหาตราจันทราแท้จริงอยู่ในครอบครองของผู้ทรยศผู้หนึ่งซึ่งเป็นบิดาของมณีรัตน์ทั้งคู่ต่างตกตะลึงกับคำตอบนี้พวกเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดจะเป็นพ่อของมณีรัตน์จริงๆทั้งสองรีบเดินทางไปยังตำหนักของพ่อของมณีรัตน์เมื่อมาถึงพวกเขาก็พบว่าตำหนักแห่งนี้ดูเงียบสงบผิดปกติพวกเขาจึงตัดสินใจบุกเข้าไปในตำหนักภายในตำหนักพวกเขาพบพ่อของมณีรัตน์กำลังยืนถือตราจันทราอยู่เมื่อเห็นเจ้าชายเวหาและพิมพ์ชนกเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยเจ้าคิดว่าจะมาเอาตราจันทราจากข้าไปได้ง่ายงั้นหรือพ่อของมณีรัตน์กล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันจากนั้นการต่อสู้ที่ชุลมุนก็เกิดขึ้นทันทีเจ้าชายเวหาพยายามแย่งชิงตราจันทราคืนมาแต่พ่อของมณีรัตน์ก็แข็งแกร่งเกินคาดเขาสามารถปกป้องการโจมตีของเจ้าชายได้อย่างง่ายดายและในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดพ่อของมณีรัตน์ก็ได้ส่งสัญญาณเรียกผู้ช่วยของเขาคือหัวหน้าปีศาจแห่งโลกมืดหัวหน้าปีศาจปรากฏตัวขึ้นทันทีพร้อมกับเหล่าปีศาจจำนวนมากเจ้าชายเวหาต้องเผชิญหน้ากับหัวหน้าปีศาจในการต่อสู้ที่ดุเดือดดาบของเขาฟาดฟันเข้าใส่ร่างของหัวหน้าปีศาจอย่างรุนแรงหัวหน้าปีศาจยกมือขึ้นชี้ไปที่เจ้าชายเวหาแล้วร้องออกมาด้วยเสียงที่น่ากลัวลำแสงสีดำจากมันพุ่งออกจากมือของหัวหน้าปีศาจพุ่งตรงมายังเจ้าชายเวหาเจ้าชายเวหาพยายามหลบหลีกและต้องเผชิญหน้ากับหัวหน้าปีศาจในการต่อสู้ที่ดุเดือดและในระหว่างการต่อสู้นั้นปีศาจได้ปล่อยอาวุธพิเศษออกมาโดยไม่ตั้งใจและอาวุธวิเศษนั้นได้พุ่งไปโดนพ่อของมณีรัตน์เข้าอย่างจังทำให้พ่อของมณีรัตน์เสียชีวิตในทันทีโดยมีมณีรัตน์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดยืนดูอยู่ด้วยความตกตะลึงเธอรีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อแล้วร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พิมพ์ชนกและเจ้าชายเวหาต่างก็รู้สึกเสียใจแต่ก่อนที่หัวหน้าปีศาจจะเข้ามาเล่นงานอีกเจ้าชายเวหาฉวยโอกาสในช่วงชุลมุนนี้พาพิมพ์ชนกขึ้นบนเมฆวิเศษและมุ่งหน้าไปที่ประตูวังทางทิศตะวันตกทันทีโดยมีหัวหน้าปีศาจเหาะพุ่งทะยานตามไปติดๆ